ก็ขอกล่าวสวัสดี เพื่อนๆน้องๆและ FC ทุกท่านนะฮะ นี่ก็ถือว่าเรา ได้ล้างไหเมื่อคืนนี้นะฮะที่ลุงลพบุรีได้ ทำคลิปให้ท่านชมไปแล้วนะตั้งแต่ตี 4นะ ที่ถ่ายทำคลิปไปแล้วนะ นี่เมื่อล้างออกจากไหมาแล้วนะวันนี้นะฮะเนี่ย นะก็ นำมาเรียงนะ ว่านี่เป็นพระที่ล้างออกนะที่ผม ทำคลิปให้ท่านได้ชมไปเมื่อกี้นี้นะฮะหัวม้วนนะฮะ เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้คือลุงลพบุรีจะใช้ แค่น้ำฉีดนะ น้ำฉีดอย่างเดียว ไม่ใช่มือถูเลยนะเนี่ยก็มีทั้งแผ่นปิดทองอยู่ก็มีอยู่องค์หนึ่งนะ อันนี้สองไหนะเนี่ย ก็เหลือเท่านี้ก็มีพระส้มกออีกกี่องค์นะวันนี้นะ เนี่ย4นะฮะ6 7 8 9 10 11โอ้โห12โอ้มีพระซุ้มกออยู่โหลหนึ่ง แล้วนอกนั้นนางพญาและนี่ล้างก่อนแล้วนะเนี่ย ที่นางพญาเหลือนะเนี่ยผมก็ใส่ตะกร้าวางไว้ตรงนี้นะ เนี่ย แล้วองค์นี้น่าสนใจคงจะแห้งบ้างนะนี่ คือล้างแล้วมันแกะไม่ออกนะผมไม่ได้แกะนะผมใช้น้ำฉีดมันไม่ออก พอไม่ออกก็ถือว่าเป็นสุดยอดของผู้ที่อยากจะเช่าแบบนี้นะบอกตามตรงแต่น้ำหนักมันจะเยอะหน่อยนะเนี่ย ก็คิดว่าเก็บค่าส่งท่านก็ ขอ100ก็แล้วกันนะถ้าว่าท่านเช่าองค์นี้ไปนะท่านเช่า 2-3 องค์ผมไม่ได้ว่าอะไรนะรวมทั้งองค์นี้ด้วยนะ ก็ถือว่าน้ำหนักมันเยอะนะ ถ้าท่านเช่าไป3องค์ก็ถ้าท่านเช่าไป6องค์นะเพราะน้ำหนักในทรายตรงนั้นนะเนี่ยทรายที่มันเกาะนะมันเป็นผึกเกาะอยู่แล้ว ล้างไม่ออกอะมันน้ำหนักมันเยอะ พระทรงไปรษณีย์นะมันก็จะ น้ำหนักนะ จะเอาน้ำหนักมันจะเขียนว่ากรัมนะแล้วก็จำนวนเงิน จะเป็นลักษณะนั้นนะแล้วผมส่ง EMS นะผมไม่ได้ส่งธรรมดาเราป้องกันการหายอะไรด้วย นะ แล้วต่อไปลุงลพบุรีอาจจะต้องติดสติกเกอร์นะ ติดสติกเกอร์ว่า ท่านใดที่รับของนะให้ถ่ายวิดีโอด้วยนะ ก่อนรับของนะเพราะว่า ถ้าท่าน เปิดรับของแล้วอะไรๆแล้วนะเกิด ท่านมีปัญหานะบางคนคือผมไม่ได้ว่าทุกท่านนะทุกท่านผมรู้ว่าท่านมีเจตนาดีนะ คนที่เช่าพระไปนะบอกได้เลยว่าจิตใจเป็นธรรมะนะก็ขอชมนะทุกท่านนะ ส่วนมากที่เช่าผมไปนะตอนนี้ก็เยอะนะเยอะ พอเยอะแล้วเขาก็จะถ่ายนะ หรือว่าเนี่ยวางภาพนิ่งแบบนี้แกะพระออกเสร็จนะเขาก็มาวางนะ อาจารย์สวยจังเลยอะไรพวกนั้นนะทุกคนชมหมดนะผมกล้าพูดแบบนี้นะที่ส่งกลับมาให้ดูนะว่าถึงแล้วนะครับ เพราะก่อนไปนะผมส่งผมก็จะถ่ายกล่องไปรษณีย์ให้ดูนะ แล้วก็หมายเลขไอ้อะไรสลิปนะค่าส่งอะไรทั้งหลายถ่ายให้ท่านดู นะ แล้วก็ส่งไปทางไลน์ให้ท่านได้เห็นว่าผมส่งไปแล้วนะ พอท่านได้รับท่านก็ถ่ายส่งกลับมาให้ผมตอบรับผมว่า ได้รับนะอาจารย์นะแล้วก็เขาจะแกะภาพมาวางแล้วถ่ายรูปให้ดูโอ้ยพระสวยจังเลยอะไรพวกนี้ก็อย่างเงี้ย ส่วนมากก็ได้รับคำชมนะไม่มีคำตำหนินะพระของผมนะ ก็คุยกันตรงๆคือไม่ได้มาชมพระตัวเองนะ มันเป็นแบบนั้นเราก็มาเล่าสู่กันฟัง อ่ะโอเคนะคิดว่าจะไม่ยาวนะคลิปนี้เพราะว่า เราจะไปเน้นกันที่ เขาเรียกว่าดูเนื้อมวลสารความเป็นจริงนะทีแรกลุงลพบุรีว่าจะทำภาพนิ่งนะ เนี่ย ถ้าภาพนิ่งผมว่ามันไม่ดีนะมันอะไรเราต้องเลื่อนหานะ อันนี้เราได้ดูแบบเต็มๆนะเนี่ยปรับกล้องแล้วก็ ให้ท่านได้ดูเห็นนะเนี่ยคือมวลสาร เห็นไหมมวลสารถ้าเราดูในตำราของท่านอาจารย์วรบธรรมดานนะ ก็ เดี๋ยวผมจะเอามาเปิดอ่านให้ท่านฟังเรื่องมวลสารนะ เนี่ยผมก็อธิบายท่านฟังส่วนมากก็อธิบายไปแล้วนะอันนี้ก็เขาเรียกว่าแร่เหล็กไหลดอกมะขามอันนี้กรวดสีเทานะเนี่ยนะ แล้วก็เนี่ยแร่เหล็กไหลดอกมะขาม นะท่านเห็นในพระสมเด็จยังไงก็คือในพระนางพญาก็เป็นแบบนั้นนะเนี่ย มวลสารในพระสมเด็จวัดระฆังนะกับมวลสารพระนางพญานะบอกได้เลยว่า มันเหมือนกันนะเนี่ยมวลสารทั้งหลายนะเนี่ยในเนื้อพระนางพญาเนี่ย นะ แล้วคราวนี้ผมก็ต้องมาอธิบายเพิ่มไปตรงที่ว่าอ้าวเนื้อพระนางพญานะให้ท่านดู ความเป็นธรรมชาติของเขานะเขาเรียกว่าความฉ่ำหนึบแกร่ง เนี่ยพระที่อยู่ในไหและแช่นะแช่อยู่ในทรายแช่อยู่ความชื้นนะเนี่ยดู ความหนึบความฉ่ำนะแล้วก็เขาเรียกว่า เศษหินดินทรายอะไรทั้งหลายนะที่มันหมักอยู่นะเนี่ยมันก็จะเกาะนะเขาเรียกเป็นคราบไข ไขเหลืองไขเขียวไขดำอะไรก็ว่าไปนะลาดำมั่งอะไรก็แล้วแต่จะเรียกกันนะแต่ครั้นี้ผมจะมาเน้นให้ท่านดูมวลสารในพระแล้วก็ดูความกร่อน ผมจะเน้นตรงนี้ความกร่อนความกร่อนนะพระในไหมันต้องกร่อนนะอายุ600-700 ปีนะ ที่แช่ที่หมักอยู่ในไหด้วยทรายนะแล้วก็ ไหก็หมักอยู่ไหก็ไปตั้งไว้ในพระเจดีย์นะเนี่ย ความกร่อนธรรมชาติของเขาพระใหม่จะไม่มีนะคุณจะทำยังไงก็ช่างแช่แค่200สัก เอาแบบนี้ดีกว่าแช่40-50 ปีถึง100 ปีนะผมบอกได้เลยว่ามันจะไม่เป็นแบบนี้นะเขาเรียกกร่อนธรรมชาติแบบนี้มันไม่เกิดนะ ถ้าพระแต่งนะเขาจะไปแช่ด้วยกรดใช่ไหม การแต่งอ่ะ พระกรดนะ ท่านดูในตลาดนัดได้หรือตลาดพระได้นะพระปลอมหรือว่าพระเลียนแบบนะเนี่ย มันจะไม่เป็นธรรมชาตินะเนี่ยอันนี้คือธรรมชาติที่เราล้างแล้วเราเห็นได้ไหมเนี่ยธรรมชาติ เนี่ย มันเป็นชั้นของใครของมันแล้วก็ร่องรอยเนี่ยความคมการเกาะของเขาเนี่ยเป็นผึกเป็นแผ่นที่เกาะอยู่นะเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าธรรมชาตินะอันนี้พระผมล้างมาเมื่อเช้านี้เนี่ย ที่แช่มาเมื่อคืนนี้ 3 ทุ่มกว่านะเนี่ย นะเป็นพระอยู่ในไหที่ว่าผมล้างวันนี้นะวันนี้เนี่ยล้างใหม่ๆนะเพิ่งแห้งนะเนี่ย แร่ดอกมะขามเนี่ยมวลสาร ถ้าท่านเห็นตัวนี้นะผมบอกเลยว่ามวลสารในพระสมเด็จจะมีเขาเรียกผงวิเศษหรือผงพุทธคุณนะเนี่ย สีขาวนะ เนี่ยในพระสมเด็จก็มีนะคือผงวิเศษของสมเด็จนั่นเองนะเนี่ย ฉะนั้นการสร้างนะเขาเรียกว่าผงอิทธิเจตินิสิงเหปัทมังหรือว่าผงมหาราชแล้วก็ผงพุทธคุณสีขาวนะแบบนี้นะ มันไม่ใช่ว่ามีตอนรุ่น สมเด็จพระจันโตนะมันมีมาก่อนนั้นแล้วนะ ประวัติมีเขียนไว้นะทางภาคเหนือนะ ที่ครูบาอาจารย์เก่งๆแม้แต่ฤาษีอะไรทั้งหลายนะฤาษีจะเก่งทางเขาเรียกว่าแร่ นะ จะเก่งทางแร่ฤาษีนะ แต่ถ้าเป็นพระเกจิอะไรทั้งหลายนะสมัยโน้นนะเขาจะเรียกจะเก่งทางผงพุทธคุณทั้งห้านะอิทธิเจตินิสิงเหปัทมังนะหรือว่าปัตตลอดอะไรพวกนี้ นะอิทธิเจตินิสิงเหปัตตลอดแล้วก็ มหาราชแล้วก็ผงพุทธคุณผงพุทธคุณก็คือผงวิเศษ ที่เกิดจากการอธิษฐานจิตนะจานนะ จานลงนะ อักขระนะแล้วก็กวาดนะเนี่ยอันนี้แร่เหล็กไหลดอกมะขามนะ ที่อยู่ในพระนางพญานะเนี่ยเห็นไหม พอมันแช่อยู่ในไหเกินความชื้นอยู่ตลอดละโอกาสน้ำตาสนิมไม่เกิดนะเนี่ยมันก็สะอาดนะพอล้างเข้าไปนะเนี่ย ฉีดด้วยน้ำล้างนะเนี่ย มันจะสะอาดมันจะไม่เห็นคราบน้ำตาสนิมแต่ถ้าอยู่ในพระสมเด็จมันไม่ได้แช่นะพระสมเด็จ นะมันจะเห็นเป็นคราบนะเนี่ย ที่เราบอกว่าเม็ดดำเม็ดแดงเซียนรุ่นเก่านะก็จะบอกงั้นนะในพระสมเด็จนะส่องแล้วเห็นเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวนะ แต่ถ้าณปัจจุบันมันเข้ากล้องศึกษากันจนรู้แล้วว่าอะไรคืออะไรนะอันนี้คือแร่เหล็กไหลดอกมะขามเข้าเครื่องตรวจทางวิทยาศาสตร์นะท่านได้รู้ นะเนี่ย ดูนะแร่เหล็กไหลดอกมะขามเนี่ย ในพระ วัดระฆังมีนะบอกได้เลยเนี่ยมวลสารไปเนี่ยมีหมดนะเนี่ย ผงวิเศษนะเหมือนกันนะ พระหลวงปู่สมเด็จท่านก็เรียนมามันก็ตำราเดียวกันนะเหมือนพระพุทธเจ้าตำราพระธรรมของท่านก็เหมือนกันหมดนะไม่ว่าอยู่ศรีลังกาอินเดียนะ ที่เป็นศาสนาพุทธนะรวมทั้งประเทศไทย พม่าจีนอะไรทั้งหลายนะมันก็เหมือนกันหมดนะเพราะมันตำราเดียวกันของพระพุทธองค์ที่ท่านสั่งสอนนะพระคาถาอาคมหรือว่าพระคำสวดนะก็เหมือนกันนะไม่มีใครไป เขาเรียกว่า แต่งใหม่หรือว่าไปลอกเลียนเอาใหม่นะไม่ใช่นะ โอเคนะเราให้ดูธรรมชาตินะเนี่ยธรรมชาติที่พระมันฝังในไหความกร่อนนะ ความกร่อนลุงลพบุรีจะเรียกว่าในความกร่อนแกร่งนะยุบแกร่งกร่อน นะเพราะมันถูกไอ้ความชื้นตลอดนะเนี่ย ผิวมันจะมาตึงเหมือนกับพระใหม่ไอ้สร้างใหม่ไม่ได้นะ เนี่ยท่านดูแบบนี้ท่านต้องจำนะพอจำแล้วคราวนี้ท่านไปดูพระในทั่วๆไปท่านจะเห็นแล้วว่าความจริงนะพระแท้ท่านมีอยู่แล้วท่านส่องกล้อง 1000x แบบนี้ แล้วท่านไปเห็นพระตลาดหรือพระที่มันไม่แท้บอกได้เลยว่า ท่านจะรู้เลยว่าพระนี่มันไม่ใช่นะ เนี่ยคือเขาเรียกว่ามวลสารนะแล้วก็ความฉ่ำพระที่แช่ในไหเนี่ยแล้วก็มวลสารเนี่ยตัวเนี้ย ในพระวัดระฆังมีหมดนะเนี่ยกรวดอะไรต่างๆเนี่ย เหล็กไหลดอกมะขามนะ เนี่ย ก็ดูเนี่ย ในพระนางพญามันก็มีของมันแบบนี้นะ เนี่ยฉะนั้นไปอยู่ในพระสมเด็จนะบอกได้เลยว่ามันเรื่องปกตินะ ว่าการนะร่ำเรียนวิชาอาคมมันก็ต้องถ่ายทอดกันไปเป็นทอดๆไปเรื่อยๆนะเขาเรียกว่าอารยธรรมถ่ายทอดนะ การปลุกเสกพิธีอะไรต่างๆมันก็มีมาแต่สุโขทัยแล้วนะ แล้วก็ลงมาพิษณุโลกนะ พิษณุโลกแล้วก็ ลงมา กำแพงเพชร อู่ทองแล้วก็เข้ามาอยุธยาอู่ทองอะไรพวกนี้เนี่ย นะเข้ามาสุพรรณจนถึงกรุงเทพนะเนี่ย มันตกทอดมาแบบนี้ก็เรียนรู้ต่อกันมาสมัยก่อนเขาไม่มีตำราเขาเรียนด้วยปากนะแล้วฝึกฝนด้วยนะ เขาเรียกว่าถ้าสวดถ้าปฏิบัติอะไรเนี่ยต้องฝึกกันนะโดยกับอาจารย์นะตัวต่อตัวนะแล้วก็ท่านก็สอนเราก็ปฏิบัติตามนะ พอๆกับหนังจีนนะปฏิบัติตาม อาจารย์ก็จะนั่งพิจารณาดูอะไรพวกนั้นแล้วคราวนี้ พอสำเร็จอะไรต่างๆท่านจะให้ลองนะคราวนี้ ทุกอย่างต้องลองได้คนสมัยก่อนนะลอง เมื่อลองแล้วเห็นว่าผ่านนะท่านถึงยอมให้เขาเรียกว่า ไปได้นะ ไปได้คือว่าสำเร็จนะ โอเคนะให้ได้ดูนี่คือพระนางพญานะเนี่ยที่ผมล้างมาเมื่อเช้านะด้านหลังดูนะเหมือนทองไหมเนี่ย นะแล้วผมเดี๋ยวผมจะอ่านให้ดูนะท่านดูแล้วท่านจำนะเนี่ยมวลสารทั้งหลายนะเนี่ยนะผมก็จะอธิบายตามมวลสารเนี่ยแร่เหล็กไหลดอกมะขามนะ กรวดสีเทานะแล้วก็แร่ทรายเงินทรายทองหรือแร่อะไรต่างๆนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยกรวดสีเทาแร่เหล็กไหลไฟดำเหล็กไหลเงินยวงนะ เนี่ยเดี๋ยวผมไปเปิดตำราของท่านอาจารย์วันลบแล้วจะอ่านให้ท่านฟังนะครับเนี่ยผมก็ให้ท่านดูของจริงก่อนนะพอดูของจริงแล้วเราถึงจะนั่นนะเนี่ยอธิบายให้ฟังก็อันนี้คือผงวิเศษนะเนี่ยมันจะเป็นก้อนขาวๆนวลๆแบบนี้ แล้วนอกจากนั้นก็เขาเรียกว่ามวลสารลุงลพบุรีก็ชอบเรียกพระธาตุนะ เนี่ยมวลสารที่นำมาใส่เนี่ยแร่ตัวนี้เนี่ย พระสมเด็จวัดระฆังก็มี นะแต่ลุงลพบุรีดูแล้ว ลุงลพบุรีจะมองว่าเป็นทองตลอดนะจริงแล้วมันไม่ใช่นะ เป็นแร่นะคิดว่านะเนี่ย ท่านดู เห็นไหม ผมว่า มันเป็นแร่ทองคำว่าผมก็พูดแบบนี้ดีกว่าเนี่ยนะ ถ้าพูดว่าคนสมัยก่อนเอาทองมาใส่ด้วยความศรัทธาผมว่าไม่เชื่อ ว่าทองมันจะต้องไม่เป็นแบบนี้มันเป็นแบบแร่นะเนี่ยเห็นไหม แต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยที่เห็นนะเนี่ยดูนะ เนี่ย ก็แบบแร่ทองคำนั่นเองนะแต่มันจะใช่ทองหรือเปล่านะเป็นทรายเงินทรายทองหรือว่าเป็นแร่ ที่เขียนอยู่ในท่านอาจารย์วรบธรรมดานท่านเขียนไว้นะเนี่ย นะ แร่เหล็กไหลดอกมะขามก็เป็นก้อนเหมือนเนี่ยหรือว่าแร่หินอะไรเนี่ย เยอะแยะฮะแล้วทั้งหมดนี้มันอยู่ในพระสมเด็จวัดระฆังที่หลวงปู่ท่านนำไปเป็นส่วนผสมในการสร้าง ตำราท่านก็เอาจากทางเหนือนี่พระคาถาชินบัญชรก็มาจากกุสวรรคโลกนะเนี่ยเห็นไหม ทุกอย่างมันทั้งเหนือหมดนะมวลสารนะการผสมผสานการสร้างท่านก็เอาตำราของพระกระแพงพระซุ้มกอ พระ รอดมหาวันอะไรวะเนี้ยนะเนี่ย มวลสารก็เหมือนกันเนี่ยมวลสารก็แร่เหล็กไหลดอกมะขามเหล็กน้ำพีนะ เหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไฟดำเนี่ยมันก็อยู่ในพระนางพญาหมดแล้วนะเนี่ยแร่ทรายเงินทรายทองแล้วก็อยู่นี่หมดนะ อ่ะโอเคนะให้ได้ดูนะความเป็นจริงของเนื้อ พระนางพญานะเนี่ยลุงลพบุรีก็จับมาทำคลิปองค์หนึ่งนะเนี่ยผมว่าทองนะเนี่ยท่านว่าทองนะ เนี่ยแร่ทองว่าเนี่ย <laughs> สว่างจ้าแบบนี้เลยนะผมก็ไม่รู้ว่าคือแร่อะไรอันนี้ผมวิเศษแน่นอนนะ อ่ะโอเคนะเราก็ไปดูซุ้มก่อสักองค์ที่ล้างเมื่อเช้าเนี่ย ก็มาเข้ากล้องให้ท่านได้ดูความจริงนะเนี่ย ซุ้มกอเห็นนะ อันนี้ลุงลพบุรีไม่ได้ล้างออกเยอะนะใช้น้ำฉีดอย่างเดียวนะเนี่ยมันจับเป็นคราบและแห้งติดอยู่นะเนี่ย เขาเรียกว่าคราบ ลาดำลาเหลืองนะเนี่ยเห็นนะมวลสารหรือว่าไม่ใช่มวลสารนะเขาเรียกว่า คราบทรายนะแล้วก็คราบ ที่มันฝังแน่นเกาะอยู่กับองค์พระนะเรียกไขเหลืองไขขาวอะไรพวกนั้นนะเนี่ยเห็นนะ เนี่ยพอน้ำฉีดนะมันก็หลุดออกไปมั่งที่ไม่ออกก็คือแข็งแข็ง แต่ที่ก่อนๆนะลุงลพบุรีจะใช้นิ้วใช้เล็บนะเขี่ยเขี่ยเขี่ยแล้วแปรงสีฟันขัดนะมันก็เลยออก แต่ครั้งนี้ลุงลพบุรีไม่ใช้นะคือทำตามที่ FC บอกมาคุณลุงใช้น้ำฉีดอย่างเดียวก็พอนะ คราบไขขาวไขเหลืองลาดำอะไรทั้งหลายที่มันเกาะมันติดนะเอาไว้อย่างนั้นแล้วดีแล้วดูแล้วมันขลังดีนะเขาบอก ผมก็เลยเชื่อลองทำดูพอทำออกมามันก็เป็นแบบนี้ให้ท่านได้เห็นนะเนี่ย ส่วนเห็นก็คือเนี่ยที่มันเกลี้ยงนะส่วนมันไม่เกลี้ยงเราก็เห็นนะคราบอย่างเงี้ยเขาเรียกลาเขียวลาเหลืองลาดำเนี่ยฮะมวลสาร แล้วก็พวกเศษหินเศษอะไรทั้งหลายที่มันติดนะเนี่ย ที่มันเกาะมันติดแล้วฉีดล้างไม่ออกแล้วเนี่ยความแกร่งที่มันทับถมกันมานะอายุหลายร้อยปีเนี่ย แร่ฮะเนี่ย ซุ้มกอก็มีนะแร่ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีนะคล้ายๆแร่ทองคำนะเนี่ยเห็นนะเนี่ย เพราะว่าพระมันสร้างรุ่นเดียวกันนะเนี่ย นะ รุ่นเดียวกันฉะนั้นมวลสารทุกอย่างมีเหมือนกันหมด นะเรามาดูด้านหลังมั่ง เนี่ยคราบมันเกาะนะมันก็เลยไม่เห็นเนื้อในนะต้อง โทษผมไม่ได้นะ FC บอกนะเนี่ยเขาเรียกว่าลาดำลาเหลืองลาเขียว เขาเรียกหมักหมมแล้วเกาะนะติดที่ผิวนะเนี่ย ฉีดล้างอย่างเดียวนะผมไม่ได้ใช้มือถูนะถ้ามือถูมันก็จะเกลี้ยงเห็นเนื้อพระแบบนี้ มากกว่านี้นะไม่ใช่แบบนี้มากกว่านี้ อันนี้เรียกว่าร่องรอยธรรมชาติที่มันเกาะมันทับถมอยู่อายุเป็นหลายร้อยปีอะไรพวกนี้เนี่ยฝังตัวอยู่ที่ผิวอยู่ที่ ซึมเข้าเนื้อมั่งแต่จริงแล้วเนื้อเข้าได้ยากนะเพราะว่าพระมันเผาได้ที่แล้วนะมันจะซึมเข้ายาก นะมันจะเกาะอยู่ที่ผิวแค่นั้นเองเนี่ยทำให้เราได้เห็นว่าเป็นคราบลาดำลาเหลืองลาเขียวอะไรพวกนั้นนะ อ่ะโอเคนะก็เดี๋ยวดูซุ้มกออีกองค์แล้วก็นางพญาอีกองค์นะ เนี่ยให้เราดูความจริงเท่านั้นนะที่มันจะบ่งบอกถึงพระได้นะเนี่ย ก็ดูรวมๆนะลุงลพบุรีไม่ซูมไม่เจาะนะเนี่ยให้ดูรวมๆเนี่ยความจริงมันอยู่ตรงนี้เนี่ยความฉ่ำของผิวพรรณวรรณะ พระที่หมักที่อยู่ในไหนะก็อยู่ในความชื้นนะ600-700 ปีนะเนี่ยเนื้อมันจะต้องเขาเรียกว่าฉ่ำหนึบ แกร่งกร่อนนะเนี่ยธรรมชาติมันต้องมีนะเนี่ย ฉ่ำหนึบแกร่งกร่อนธรรมชาตินะเนี่ยแล้วที่เกาะอยู่นะเนี่ยฮะ ที่มันล้างไม่ออกนะเนี่ย มันเกาะติดอยู่อย่างเงี้ยเป็นพืชเลยเนี่ย เห็นไหมก็ให้ได้ดูกันนะจริงๆนะตอนนี้นะเพราะว่าลุงลพบุรีไม่ได้ใช้แปรงขัดแล้วนะเนี่ย มันก็เลยเห็นธรรมชาติที่หลงเหลืออยู่ใช้น้ำฉีดอย่างเดียวนะเนี่ย ทุกอย่างมันต้องเป็นธรรมชาติเนี่ยดูนะที่มันเกาะอยู่นะเนี่ยให้เราได้ดูกันนะเนี่ย ผิวพรรณวรรณะการเกาะคราบไขเหลืองนะ ที่เกาะที่แช่นะที่หมักอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยให้เราได้ดูกันนะเนี่ย ได้เห็นกันจะๆแล้วความจริงแบบนี้เนี่ยความฉ่ำเนี่ยหมัก เนื้อเขาเรียกว่าเนื้อดินเผาที่หมักอยู่นะเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้เนื้อคล้ายๆเนื้อมะขามเปียกนะเนี่ย เห็นไหมหรือมะกอกสุกอะไรพวกนี้เนี่ยผิวมะกอกสุกหรือมะขามเปียกอะไรพวกนี้เนี่ย เห็นไหมถ้าพระเผาใหม่มันไม่เป็นแบบนี้นะ อายุไม่ได้ถึง100 ปีอะไรพวกนี้ไม่เป็นอย่างเงี้ยอันนี้มันร้อยเขาเรียกว่า600-700 ปีเนี่ยนะความฉ่ำ ทุกอย่างเนี่ย ที่อยู่ในไหนะหมักฉ่ำเนี่ยดูนี่ดูด้านหลังมั่ง เห็นเนี่ยคราบเขาเรียกว่าคราบเหลืองลาเหลืองลาดำนะเกาะอยู่ข้างล่างลาเหลืองเกาะอยู่ข้างบนเห็นไหมเนี่ย ทับถมเกาะทับกันอยู่นะเนี่ย อันไหนที่โดนน้ำเยอะนะเนี่ยฉีดแรงมันก็จะเกลี้ยงพอเกลี้ยงเราก็จะเห็นนะ เนื้อในของพระเนี่ยเขาเรียกมันฉ่ำนะนี่ให้ดูนะอย่างนี้ความฉ่ำที่พระหมักอยู่ในไหอันนี้ แล้วก็มวลสารความฉ่ำของเนื้อนะ ถ้าพระไม่ได้เข้า แช่เป็นหลายร้อยปีเนี่ยมันจะไม่ฉ่ำเลยนะอันนี้เขาเรียกสุกฉ่ำ เนื้อแบบเนื้อมะขามเปียกนะ โอเคนะให้ได้ดูกันเนี่ย ทุกอย่างมันต้องเป็นธรรมชาตินะ ไม่มีอะไรที่จะลบล้างธรรมชาติความเป็นจริงได้นะผมพูดแบบนี้เลย แล้วคราวนี้เราให้ดูนี่แร่เหล็กไหลนะเหล็กไหลฮะเหล็กไหลอยู่ดวงนะ เนี่ยเหล็กไหลเยอะนะซุ้มกอนะเนี่ยเห็นไหมองค์นี้ เนี่ยเหล็กไหลเป็นดอกเหลืองๆขาวๆอะไรเนี่ยดำๆนะเนื้อสว่างนะขาวๆเนี่ยเห็นไหม เหล็กไหลทั้งนั้นนะเนี่ย เป็นดอกๆเนี่ยเขาเรียกเหล็กไหลเงินยวงนะ หรือเหล็กไหลปีกแมงทับอะไรพวกนั้นนะ โอเคนะองค์นี้เดี๋ยวลองแม่เหล็กให้ดูแล้วผมบอกได้เลยว่าดูดนะ เพราะ FC ทุกคนนะที่เช่า ของลุงลพบุรีไปนะ เขาพิสูจน์นะเขาบอกว่าลุงดูดแม่เหล็ก ทุกองค์เลยนะ ซุ้มกอดูดแรงนะทั้งๆที่องค์เล็กๆบางๆนะเนี่ย ลุงลพบุรีก็ให้ดูแม่เหล็กไม่ได้มาตรฐานนะ แม่เหล็กแต่งเองฮะลองดู เนี่ยเห็นไหมดูดนะเนี่ย ลากได้นะ ไปด้านหลังลองด้านหลังดู เขาบอกดูดทุกองค์เขาบอกอย่างนั้นนะที่ FC เช่าไปแล้วก็ ถ่ายกลับมาให้ดูนะบอกว่าลองแม่เหล็กก็ได้ผล ดูดแม่เหล็กนะรู้สึกว่าด้านหลัง มันจะตั้งไม่ได้นะเนี่ยต้องขอโทษด้วยอ่ะเอาแบบนี้ก็ได้เอาค่ำๆไปเนี่ย ถ้าไม่ค่ำมันเนี่ยก็ดูดนะเนี่ยถึงคว่ำหน้าไปก็ดูด ลองนางพญาดูบ้างนะ ผมก็ไม่เคยลองนะก็ทำคลิปให้ท่านดูนะ เพราะฐานมันหนาแล้วแม่เหล็กลุงลพบุรีไม่ได้มาตรฐานนะ ดูดนะ <laughs> เนี่ยฮะฐานหนาไปนี้ดูแม่เหล็กลุงลพบุรีก็ไม่ได้มาตรฐานนะเนี่ย ดูดล้มใส่เหมือนกันนะเนี่ยฮะ อ่ะโอเคนะ เดี๋ยวลองซุ้มกออีกองค์ก็ได้นะ ลองสององค์นางพญาหนึ่งองค์เอาด้านหน้านะเพราะ ด้านหลังมันตั้งไม่ได้เนี่ย ดูดคงไม่แรงนะดูดนะเนี่ยลำใส่ฮะ อ่ะโอเคนะก็ถือว่าตามที่ FC ถ่ายแล้วก็บอกมาว่า คุณลุงพระ ชุดที่คุณลุง ให้เช่ามานะดูดแม่เหล็กทุกองค์เขาบอกงั้น อ่ะโอเคนะก็ดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ฮะ กดติดตามนะแล้วก็ ใครสนใจอยากเช่านะเก็บไว้บูชานะพระแท้นะพระแท้ เช่าได้เลยครับเช่าได้เลยนะ ก็ บันทึกเบอร์โทรลุงลพบุรีไปนะคือ 091 739 0297 091 739 0297 นะนั่นแหละบันทึกแล้วไลน์มันจะขึ้นไลน์ขึ้นก็ทักกันมานะทักกันมาเราจะได้ดำเนินการขั้นต่อไปนะ แล้วจะได้ส่งที่อยู่อะไรต่างๆติดต่อกันนะมันจะได้สะดวกขึ้นในการ เช่าบูชานะ โอเคนะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะให้กำลังใจซึ่งกันนะใครที่ยังไม่มีเรามีเพื่อนนะ ตอนนี้ลุงลพบุรีก็เปิดให้เช่าอยู่นะฮะ ตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันที่5กรกฎาคมเดือนหน้านะ ก็องค์ละ500นะ เนี่ย แล้วก็บวกค่าส่งนิดหน่อยฮะ ถ้าองค์หนึ่งหรือ2องค์เนี่ย ค่าส่งก็อยู่50 บาทนะแต่ถ้าเลยขึ้นไปนะแล้วตอนนี้พระ มันเปียกมันมีน้ำหนักอะไรทั้งหลายนะก็ลุงลพบุรีก็ คือไม่อยากจะติดลบนะถ้ามันติดลบเยอะๆมันก็ไม่ไหวนะ ก็ขอสัก ถ้า3องค์นะ70 บาทก็แล้วกันนะเอากันแบบ นั่นนะถ้า4องค์ขึ้นไปอะไรพวกนี้5-6องค์อะไรพวกนี้ก็ขอ100ก็แล้วกันนะ4องค์ขึ้นไปนะ ถึง8องค์นะอยู่ช่วงนี้นะขอ100นะ แล้วคราวนี้ก็ ถ้า3องค์นะ ก็70นะ2องค์หรือองค์เดียวอะไรนี่ก็ขอ50 บาทก็แล้วกันนะค่าส่งนะ โอเคนะคลิปนี้มีประโยชน์นะก็ กดไลค์กดแชร์นะกดติดตามกด Subscribe นะก็เพื่อนฝูงที่เรารู้จักอะไรก็แนะนำเขานะแนะนำเขาให้เขาเข้าไปดูถ้าเขาไม่เข้าไปดูเขาบอกว่าอยากจะติดต่ออะไร ให้หมายเลขโทรศัพท์ผมไปนะฮะ091นะ739 0297นะนั่นแหละให้ไปแล้วให้เขาบันทึกนะแล้วมันจะขึ้นนะ เบอร์ไลน์ก็ทักกันมาค่ะนี่ว่าอะไรก็ว่ากันไปฮะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์นะเน้นอีกทีนะก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ